นี่เป็นคลิปแบบพีชีพมากเอาจริงๆ ไม่เคยแบบโชว์ให้ไหนดูเลยนะคะ ประสบการณ์กู้หน้าแหก เป็นสิว สิวบุกทั้งหน้าเลย สวัสดีค่ะ น้ำฝน ฝนปลาวาฬนะคะ วันนี้มาในลุคแบบว่า ไม่คุ้นตาเลย คือเปลี่ยนลุคแบบฉับพลันมากนะคะ อาจจะตกใจนิดนึงกับทรงผมทรงใหม่ แต่ก็โอเค โอเค รับกันได้ โอ้ยเล็บ เล็บแดงอีก เปลี่ยนลุคไวมากเวอร์นะคะ เข้าประเด็นเลยค่ะ ก็คือว่าวันนี้นะคะ น้ำฝนจะมาแชร์เกี่ยวกับประสบการณ์กู้หน้าแหกของน้ำฝนนั่นเอง คือหลายคนอาจจะไม่เคยรู้นะคะ ว่าฝนเคยแบบหน้าแหกมาก แล้วก็เป็นสิว สิวบุกทั้งหน้าเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็มันจะเป็นแบบสิวผดบริเวณเนี้ยเยอะมาก แล้วก็สิวฮอร์โมน สิวอุดตันเต็มหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูตรงนี้ นี่เป็นคลิปแบบพีชีพมาก เอาจริงๆ ไม่เคยแบบโชว์ให้ไหนดูเลยนะคะ โอเค ก็รวมถึงคอนเทนต์นี้นะคะ มีคนถามค่อนข้างเยอะมาก สามคน <laughs> แล้วก็คลิปนี้นะคะ ฝนจะมาแชร์เกี่ยวกับวิธีการทำให้สิวหายไปก่อนเนาะ เดี๋ยวอีกคลิปนึงฝนจะจะแชร์เกี่ยวกับเรื่องการรักษารอยสิวนะคะ โอเค มาเริ่มกันที่อย่างแรกเลย เราต้องรู้ก่อนนะคะว่าเราอ่ะเป็นสิวอะไร อย่างเช่นฝนเนี่ยเป็นสิวอุดตัน สิวอักเสบ สิวผดบริเวณหน้าผากนะคะ แล้วก็สิวฮอร์โมนตรงแถวๆนี้ พอเรารู้ว่าเราเป็นสิวอะไรแล้วเนี่ย เราก็จะได้แก้ปัญหาได้ถูกต้อง แล้วก็อันที่สองก็คือหาสาเหตุที่เราเป็นสิวนั่นเองนะคะ เช่นการพักผ่อน การกินอาหาร แล้วก็ความสกปรก อย่างเช่นเราล้างหน้าไม่สะอาด เราเช็ดหน้าไม่สะอาด หรือว่าสิ่งแวดล้อมเรามันสกปรกไหม หรือว่าเอ่อเป็นเพราะประจำเดือนหรือเปล่า หรือเป็นเพราะฮอร์โมนอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องมาดูสาเหตุกันเนาะ พอเรารู้สาเหตุแล้วปุ๊บ ทีนี้เราก็จะทำการเสาะแสวงหาครีม everything ทุกอย่างที่จะมาดูแลกู้หน้าแหกของเรานะคะ คือฝนเนี่ยหารีวิวเยอะมากทุกคนแบบเยอะจนแบบจนแบบประสาทจะกินอะเพราะว่าฝนกลัวว่าหน้าจะแหกอีกเข้าใจปะเราเราหน้าแบบสิวอยู่แล้วถ้าเรามาใช้แล้วแบบไม่ถูกอะก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ฝนก็เลยแบบต้องหาอะไรที่มันเหมาะกับเราที่สุดแล้วก็เข้ากับเราที่สุดนะคะ โอเค มาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยฝนใช้อะไร แอนแอนนี่คือ epiduo gel นะคะ ให้ดูใกล้ๆ ตัวนี้คือ epiduo gel เป็นแบบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้จะทำหน้าที่คล้ายๆกับเบนแซกแล้วก็ดิฟเฟอริน ก็คือเป็นยาพวกรักษาสิว เอ่อ แต่ว่าตัวนี้จะแตกต่างกว่าสองตัวนั้นก็คือ อันนี้จะทาก่อนนอน บริเวณที่เป็นสิวนะคะ ทาบางๆ แล้วก็ปิดไฟนอนได้เลย ไม่ต้องล้าง ไม่ต้องใดๆทั้งสิ้น ซึ่งชอบมากนะคะ ไม่ต้องคอยจับเวลาให้ปวดหัว ตัวนี้ก็แนะนำเลยนะ สำหรับใครที่แบบขี้ลืมนะคะ หรือว่าถ้ากลัวว่าจะแพ้ กลัวว่าจะแสบจะอะไรเงี้ย ก็ ให้ทาสัก ลองทาสัก ห้านาที สิบนาที ยี่สิบนาที แล้วก็ไปล้าง ถ้าสมมติว่าเออรู้สึกว่า โอเคละ ก็ทาแล้วก็หลับไปเลยนะคะ นอนไปได้เลย อืม ตัวเนี้ยคือเหมือนเป็นพระเอกของเรื่องนะคะ คุณคนนี้ โอเค มาที่ตัวที่สองนะคะ Eucerin Pro Acne Solution ค่ะ ตัวนี้ก็เปรียบเสมือนนางเอกของเรานั่นเอง คือฝนก็ หารีวิวเยอะเหมือนกันว่าฉันจะใช้ครีมอะไรในตอนกลางวันได้บ้าง ที่ไม่ทำให้หน้าฉันแหกเพิ่มนะคะ ก็ไปได้ตัวนี้มา ซึ่งตอนนี้ยังใช้อยู่ แล้วก็ใช้ดีมาก ใช้หมดไป สี่ห้า ขวดแล้ว แล้วก็คิดว่าจะยังใช้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้เหมือนเป็นตัวคุมความมัน แล้วก็คุมไม่ให้เราเป็นสิวมากขึ้น ช่วยรักษาเกี่ยวกับรอยสิวได้ค่อนข้างดีเลยตัวนี้ คือมีคนเลฟคอมเมนต์มาเยอะมาก ฝนก็เลยไปตามมานะคะ ก็ชอบจริงๆ เอ่อ กลิ่นเขาจะแบบ ไม่ได้หอมหอมหน้าพิศวาสนะ <laughs> แต่ว่าแต่ว่าโอเคอะถ้าใช้แล้วสิวหายก็โอเคนะ เอ่อ ตัวนี้นะคะวิธีใช้ก็คือ ใช้ตอนเช้าค่ะ เป็น day cream ทาเอ่อตัวนี้แล้วก็ทากันแดดนะคะ แล้วก็แต่งหน้าอะไรได้ปกติเลย เนาะ ตัวถัดมาค่ะ อันนี้เป็นในส่วนของเอ่อโฟมล้างหน้านะคะ โฟมล้างหน้าฝนก็ไปหาอีกค่ะ หาข้อมูลหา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  ตอนแรกใช้อีกยี่ห้อหนึ่ง แต่ว่าพอใช้แล้วปรากฏว่าหน้าแห้งมาก ทำให้แสบคันทั้งหน้านะคะ ไม่สามารถแบบเอาหน้าตากแดดได้เลย เพราะว่า มัน มัน มันเหมือนกับมีส่วน มีส่วนที่ทำให้หน้าเราแห้งอะ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ มันอาจจะแบบไปฆ่าเชื้อสิวอะไรเงี้ย ซึ่งโอ้โห ช่วงนั้นเป็นช่วงที่หน้าจะจะแดงแล้วก็ลอกหมดเลยนะคะ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ Acne aid นะคะ Liquid Cleanser ตัวนี้นะคะจะเหมาะกับคนผิวมันแล้วก็ผิวผสมไอ้เจ้าตัวนี้จะมีสองสี สีหนึ่งเป็นสีฟ้า อันนี้เป็นสีแดง สีฟ้าจะเหมาะกับคนที่เป็นคนที่ผิวแห้ง ผิวแพ้ง่ายนะคะ โดยส่วนตัวแล้วฝนเป็นคนผิวมันก็เลยเอาเจ้าตัวนี้มาใช้นะคะ ใช้แล้วก็ประทับใจมาก คือไม่ได้ทำให้หน้าเราแห้งเอียด หรือว่าทำให้หน้าคันแสบอะไรเงี้ย ใช้ตัวนี้เรา work มากเลยค่ะ ตัวนี้ก็ยังใช้อยู่นะคะ เพราะว่ากลัวหน้าเป็นสิวก็ก็ยังใช้คุณคนนี้ต่อไปเรื่อยๆ ล้างหน้าเช้าเย็นค่ะ ตึ๊ดตึ๊ดโอเค ต่อมานะคะ มาที่เจลแต้มสิวในตำนานของเรา เอ่อ อันนี้นะคะคือ Tomei Clean Dry Gel และตัวนี้ก็คือเป็น Tomei Anti Acne Cream นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบเจล ตัวนี้จะเป็นแบบครีม ก็คือใช้คู่กันสองคนนี้ เออสองคน สองคนนั่นแหละ ช่างมันเถอะ ก็ฝนจะทาตัวนี้ก่อนนะคะ ทาบริเวณที่เป็นสิวใช่ปะแล้วก็ตามด้วยตัวนี้ คือตัวเนี้ยบางทีเราเป็นสิวผดอะเป็นแบบทั้งแผงอะฝนก็จะทาแบบว่าทีเดียวเลยนะคะ เป็นเหมือนครีมไปเลย แต่ว่าทาบางๆ ทาปรื๊ดไป แล้วก็ใช้อันนี้ตามทานะคะ แล้วก็ฝนรู้สึกว่า ถ้าเรามีสิวอักเสบหนึ่งเม็ดอะใหญ่ๆอะใช้ไอ้ตัวสองตัวเนี้ยคู่กันอะคือ คือดีมากดีงามมากนะคะ ตัวเอ่อตัวนี้ก็หาซื้อได้ตาม drugstore ทั่วไปเลยนะคะเซเว่นก็มีเนาะอันนี้ของมันต้องมีนะคะ โอเค มาที่ตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือ สาม เอ็ม Nexcare นะคะ เป็น เป็นแบบแผ่นซับสิว ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรหรือว่าแบบไหนนะคะ ก็สามารถเอามาใช้ได้ คือฝนเนี่ยชอบใช้ อันนี้เป็นเทคนิคที่ฝนทำนะคะ ก็คือพอเรากดสิวเสร็จใช่ไหม ฝนก็จะทาไอ้สองตัวนี้ พอทาสองตัวนี้เสร็จ ฝนก็จะเอาไอ้แผ่นซับสิวอะแปะสิวแล้วก็นอน พอตื่นเช้ามาสิวมันจะแบบยุบอะพวกแบบน้ำหรือว่าพวกหัวสิวพวกเลือดพวกอะไรต่างๆ คือมันจะดูดแล้วแบบมันแห้งมันมันดีมากเลยผิวมันจะเรียบนะคะ แต่ว่าก็เราก็ต้องพยายามมาดูแลเรื่องการรักษารอยสิวทีหนึ่ง อันนี้ก็ฝนจะเอาไปใส่ไว้อีกคลิปหนึ่งนะคะ โอเค อันนี้ก็ชอบแบบไหนชอบรุ่นไหนนะคะ ก็ไปหาซื้อมาใช้ได้เลย โอเคนะคะ เดี๋ยวฝนจะมาสรุปอีกทีนึง ก็คือวิธีการรักษาสิวของฝนนะคะ ฝนก็ใช้ตัวนี้ปึ๊บ ทาก่อนนอนนะคะ ทาบางๆบริเวณที่เป็นสิว แล้วก็ถ้าเกิดใครมีอาการที่แบบแสบร้อน รู้สึกแบบผิวลอกนะคะ ก็ให้ทาแบบว่า ห้านาทีสิบนาทีแล้วก็ล้างออก แล้วก็ค่อยๆเพิ่มระยะเวลาไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ทาก่อนนอน เสร็จ day cream เป็นตัวนี้ ทา day cream นะคะ หลังจากนั้นก็ ใช้ครีมกันแดดทั่วไปเลย ปกติที่เราใช้กันทาปุ๊บ แล้วก็หลังที่หลังจากนั้น พวกเจลแต้มสิวอะไรต่างๆเนี้ยฝนจะใช้เช้าเย็นเลย ถ้าเกิดว่าวันไหนที่จะต้องไปถ่ายงานหรือว่า ไปถ่ายกลางแจ้ง ฝนจะใช้แค่ตัวเจลตัวเดียวเพราะว่ากลัวว่าหน้ามันจะมันนะคะ ตัวเจลซึมง่ายแล้วก็ไม่มันมากนะคะ นี่ อันนี้ก็ทาเช้าเย็นเหมือนกัน แล้วก็ อันนี้ล้างหน้าเช้าเย็น ตัวนี้นะคะ ฝนจะชอบใช้เวลาที่เป็นสิวอักเสบหัวใหญ่ๆ หรือว่าแบบ มีหนองมีอะไรอย่างเงี้ย คือจะชอบแปะตัวนี้ไว้ หลังจากที่เราทาครีม ครีมแต้มสิวเสร็จนะคะ แปะตัวนี้นะคะ ก่อนนอนแล้วก็ตื่นเช้ามาก็ดึงออกได้ปกติทำให้สิวยุบเร็วมาก ชอบมาก โอเค และนี่นะคะก็คือวิธีรักษาสิวในแบบของฝนนะคะ ตอนนี้ คือ รู้สึก happy มากที่สามารถกู้หน้าตัวเองให้กลับมาได้นะคะ ต้องเล่านิดนึงว่าเราอะใช้หน้าในการทำงานค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นแต่งหน้าเยอะ หรือว่าเราอาจจะมีวิธีการ ล้าง cleansing หน้าที่ไม่ถูกต้อง อย่างเมื่อก่อนเนี่ยฝนใช้น้ำมันมะพร้าวเช็ดหน้าค่ะทุกคน แล้วปรากฏว่า สิวมันมา เพราะว่ามันเป็นน้ำมันอะเนาะ มันอุดตัน แล้วเราก็ใช้ไปแล้วก็ไม่รู้คิดว่าเอ้ยมันออกดีจังเลยอะทำไมสักพักนึงเฮ้ยทำไมสิวมันมาวะ นี่มันเป็นเพราะอะไรจนเพิ่งรู้ว่า อ๋อ นี่ฉันทำผิดมาตลอดเลยเหรอนี่ เพิ่งรู้ตัวนะคะ ตอนนี้ก็เปลี่ยน cleansing อะไรเรียบร้อยแล้ว ใช้ของ ที่เป็นสูตรอ่อนโยน แล้วก็ไม่ทำให้แบบระคายเคืองต่อผิวนะคะ เราต้องดูก่อนว่าผิวเราเนี่ย sensitive ไหม หรือเป็นคนผิวมันผิวแห้ง เพื่อที่เราจะได้เอ่อเลือกใช้พวกผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ ได้แบบถูกต้องเนาะ เอาละค่ะ และนี่นะคะก็คือวิธีการรักษาสิวของฝนนะคะ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบนะคะ ส่วนใครที่รอเรื่องเอ่อการรักษารอยสิวเนี่ย เดี๋ยวฝนจะทำคลิปต่อไปให้นะคะ เป็น อี พี สอง เนาะ โอเค ใครได้ลองเอาไปใช้แล้วเนี่ย มีผลแบบไหนเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะ สำหรับวันนี้ต้องไปแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บาย